ใต้เงาใบไม้สีทองที่ร่วงหล่นอย่างสงบข้าคือโอ๊กโบราณ ผู้เฝ้ามองโลกมาหลายร้อยฤดูกาลดั่งพยานแห่งกาลเวลา เฝ้าดูแสงแห่งอรุณขึ้นและตกเฝ้ามองชีวิตทั้งปวงผ่านไปเหมือนลมหายใจของผืนแผ่นดิน ข้าได้ยินเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ของมนุษย์ที่มานั่งพิงข้าในทุกฤดู ข้ารู้จักความฉลาดของพวกเขารู้จักความหลงของพวกเขา และรู้จักความเปราะบางของหัวใจพวกเขา ยิ่งกว่าที่พวกเขารู้จักตนเอง ในสายลมยามเย็นข้าได้ยินเสียงมนุษย์ผู้หนึ่งรำพึงว่าผู้ที่อยู่เหนือคนอื่นย่อมเรียกว่าฉลาด หากเหนือมากหน่อยคืออัจฉริยะ แต่ถ้าเหนือไปไกลจนสุดขอบย่อมกลายเป็นคนบ้า ข้าเพียงส่ายกิ่งเบาๆแล้ว หัวเราะในใจใบไม้ปลิวร่วงดังเสียงกระซิบ เพราะข้ารู้ดีว่า ทุกสรรพสิ่งมีขอบเขตแห่งความสมดุล ผู้ที่บินสูงเกินฟ้าจะเผชิญแรงลมที่ฉีกปีกตนเอง มนุษย์นั้นฉลาดพอจะสร้างเมืองแต่ไม่อาจสร้างความสงบในใจ ฉลาดพอจะวัดระยะทางของดาวแต่ไม่อาจวัดความห่างระหว่างใจของกันและกัน พวกเขาเรียกการสะสมว่าความสุขเรียกการครอบครองว่าความสำเร็จแล้วหลงลืมว่าความสุขมิได้อยู่ในสิ่งที่มี แต่อยู่ในวิถีที่ได้เรียนรู้ ในคืนเดือนแรมข้าเคยมองเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งมานั่งใต้ร่มเงาข้าเขาเอามือกุมหัวแล้วพึมพำว่าข้าเหนื่อยจากการแสวงหาความสุข ข้ามองดูเขาอย่างอ่อนโยนแล้วคิดในใจ มนุษย์ทั้งหลายต่างกำลังสร้างคุกให้ตัวเองด้วยมือที่สั่นไหวจากความปรารถนา ขังตนไว้ในกรงทองของชื่อเสียงและทรัพย์สิน เพื่อจะได้มีชีวิตโดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับตนเอง เมื่อมนุษย์รู้จักสัญชาตญาณแห่งปัญญาพวกเขาจะหยุดมองโลกด้วยตา และเริ่มมองด้วยใจ มนุษย์จะเห็นว่าความไม่แน่นอนมิใช่ศัตรูของชีวิตแต่คือสายน้ำที่หล่อเลี้ยง การเติบโตผู้ที่มองเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างงามงดย่อมเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิต แต่ข้าได้เห็นมากนักที่มนุษย์กลัว กลัวความไม่มั่นคงกลัวการสูญเสียกลัวการไม่เป็นที่ยอมรับกลัวแม้กระทั่งเสียงสะท้อนในใจของตนเอง ความกลัวนั้นทำให้เขาหันหลังให้ความจริงขับไล่ความทุกข์จนพ้นสายตาจนไม่เหลือบทเรียนให้ชีวิตเติบโต เหมือนต้นไม้ที่กลัวฝนกลัวฟ้าแลบ แล้วไม่ยอมดูดซับน้ำแห่งชีวิตอีกต่อไป ข้าเคยเห็นผู้คนมากมายเดินหลงทางในเมืองที่สร้างจากความคิด พวกเขาหายใจแต่ไม่รู้ว่าหายใจ มีชีวิตแต่ไม่รู้ว่ากำลังมีชีวิต พวกเขาเจ็บปวดกับสิ่งที่ไม่อาจควบคุม พยายามเป็นใครบางคนในโลกที่ไม่เคยต้องการการเปรียบเทียบ นั่นคือเหตุที่ภาวะซึมเศร้าเติบโตขึ้นเหมือนเห็ดหลังฝนเพราะหัวใจของมนุษย์ไม่เคยได้หยุดพัก ข้าเห็นมนุษย์ใช้ผัสสะสัมผัสรับรู้โลก แต่ไม่เคยมองเห็นตนเอง พวกเขามองภูเขาเห็นเพียงก้อนหิน ไม่เห็นแรงแห่งการยืนหยัด พวกเขามองแม่น้ำเห็นเพียงสายน้ำไม่เห็นความอ่อนโยนที่ยิ่งใหญ่ ความจริงนั้นซ่อนอยู่ใต้สิ่งที่ตาเห็นแต่ผู้มีปัญญาเท่านั้นจึงจะมองเห็นภายใน เมื่อข้าสั่นไหวในสายลมข้ารู้สึกถึงสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าจิตใจมันคือพลังแห่งการรู้ตัวเป็นสำนึกที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากใบไม้ที่ร่วงหล่นแต่ความคิดมากมายที่ไหลเข้ามาท่วมจิต กลับบดบังความเงียบอันศักดิ์สิทธิ์ภายในนั้นไว้ ในทุกครั้งที่ใบไม้ของข้าร่วงข้าเรียนรู้การปล่อยวาง ในทุกครั้งที่ลมพัดพาข้าเรียนรู้การยอมรับหากมนุษย์รู้จักการร่วงอย่างใบไม้รู้จักการยืนอย่างรากไม้เขาคงเข้าใจว่าความสุข และความทุกข์นั้นคือสองรสแห่งชีวิตที่ไม่มีสิ่งใดควรถูกลบเลือน ข้าได้ฟังเสียงมนุษย์ถกเถียงกันเรื่องภาวะไม่สุขไม่ทุกข์ว่าเป็นหนทางแห่งปัญญา ข้าพึมพำกับสายลมว่าแต่โลกไม่เคยหยุดหมุน ความสุขยินดีนั้นงอกงามจากรากแห่งความทุกข์ยากความอิ่มย่อมตาม หลังความหิวเหมือนรุ่งอรุณที่ต้องเดินผ่านรัตติกาลก่อนจะเห็นแสงสว่าง มนุษย์ผู้มีปัญญาจะรู้ว่าความทุกข์ที่ผ่านมาคือครู ความสุขคือรางวัลและทั้งคู่คือบทเรียนของการมีชีวิต หากเขาเข้าใจเช่นนั้น เขาจะไม่หนีความทุกข์อีกแต่จะกอดมันไว้ด้วยใจอ่อนโยน ข้าเห็นผู้คนเรียกสิ่งที่ทำแล้วได้สุขว่าความสุขแต่นั่นเป็นเพียงความสมใจเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่เดี๋ยวมันก็จืดจางไป ความสุขที่แท้เกิดขึ้นเมื่อหัวใจรู้จักขอบคุณประสบการณ์นั้นต่างหาก ข้าเห็นเพียงไม่กี่คนที่รู้จักกล่าวคำขอบคุณต่อความทุกข์เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าทุกข์คือแสงที่ทำให้เห็นเงาแห่งตนเอง ข้าอยากบอกมนุษย์ทุกผู้ว่าความทุกข์คือการขอโทษตัวเอง ส่วนความสุขคือการขอบคุณตนเองทั้งสองอย่างนี้คือคู่มือของจิตใจ เมื่อใช้มันอย่างรู้เท่าทันมนุษย์จะเติบโตจากภายในเหมือนรากไม้ที่แผ่ลึกลงในดิน หากมนุษย์มองย้อนกลับไปในชีวิตเขาจะเห็นบาดแผลมากมายแผลเหล่านั้นคือแผนที่ของการเดินทาง แต่แทนที่จะสาปแช่งมันเขาควรจุดเทียนในหัวใจแล้วมองมันอย่างอ่อนโยน เพราะไม่มีใครผ่านความทุกข์มาโดยสูญเปล่า ทุกข์คือเครื่องกลั่นวิญญาณให้ใสกระจ่างขึ้น ในความเงียบของค่ำคืนข้าได้ฟังเสียงหัวใจของมนุษย์เต้นไปพร้อมกับจังหวะของดิน พวกเขาทุกคนต่างมุ่งหาความสุขแต่ในห้วงลึกที่สุดของใจพวกเขากลับเลือกเส้นทางแห่งความทุกข์โดยไม่รู้ตัวเพราะที่นั่นคือที่ซึ่งเขาจะได้รู้จักตัวตนที่แท้ ข้าเห็นเขาสะดุดล้มลงลุกขึ้นใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนฤดูที่หมุนเวียนข้าอยากบอกเขาว่าเจ็บปวดเถิด เพราะนั่นคือสัญญาณของชีวิตการไม่เจ็บคือการไม่รู้สึก และการไม่รู้สึกคือการตาย ทั้งที่ยังหายใจ ข้าเป็นเพียงต้นไม้แก่ที่ยืนอยู่ณที่เดิมมานานเกินความทรงจำ แต่ข้าได้เรียนรู้จากมนุษย์มากพอๆกับที่พวกเขาเรียนรู้จากข้า ข้าเห็นความผิดพลาดของพวกเขากลายเป็นเมล็ดพันธุ์ของปัญญา ข้าเห็นความกลัวของพวกเขากลายเป็นความกล้า และข้าเห็นความเศร้าของพวกเขาแปลเป็นบทกวีอันงดงาม วันหนึ่งข้าจะยืนอยู่ตรงนี้ต่อไป แม้ใบไม้สุดท้ายของข้าจะร่วงหล่น เพราะข้ารู้ว่าทุกสิ่งที่จบสิ้นคือการเริ่มต้นใหม่อีกครา ใบไม้ที่ร่วงจะกลายเป็นสารอาหารให้ต้นอ่อนรุ่นถัดไปเติบโตเช่นเดียวกับที่ความทุกข์ของมนุษย์ จะกลายเป็นปัญญาในใจเขา มนุษย์เอ๋ยหากเจ้าผ่านมาพักใต้ร่มเงาของข้าอีกครั้งจงหลับตาแล้วฟังเสียงของสายลมมันคือเสียงแห่งธรรมชาติ ที่กำลังสอนว่าไม่มีความสุขใดถาวรไม่มีความทุกข์ใดจีรังมีเพียงการเติบโตที่งอกงาม จากทั้งสองสิ่งนั้น และเมื่อนั้นเจ้าอาจเข้าใจว่าใบไม้ที่ร่วง หาได้ตายไม่ หากกำลังกลับคืนสู่ดินเพื่อรอวันผลิใหม่ เหมือนหัวใจมนุษย์ที่เรียนรู้จะอยู่ร่วมกับทุกข์และสุขอย่างสงบงามในที่สุด ข้าคือโอ๊กโบราณแห่งกาลเวลายืนหยัดอยู่เพื่อเล่าความจริงอันเก่าแก่ที่สุดของโลก ว่าชีวิตมิใช่การหลีกหนีความทุกข์แต่คือการเติบโตไปพร้อมกับมัน